หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า อยากฟังไหม ลุยเลยเนาะ สเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก คุณแม่ ทองสุข แม่ใหญ่ของลูกคำถามเลยจ้ะ หรือคุณแม่ทองสุขเนี่ย ท่านละโลกแล้วไปไหน และท่านมีข้อความใดฝากมาถึงตัวลูกบ้างคะ ดูอยู่หรือเปล่าจ้า ก่อนที่แม่ใหญ่หรือคุณแม่ทองสุขของลูกจะเสียชีวิต ตัวท่านก็ได้หมดสติแล้วก็ไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆภายนอกเลย นี่ก็เป็นภาพสมมุตินะจ๊ะ และเมื่อตัวท่านได้เสียชีวิตลง กายละเอียดของท่านก็ได้หลุดออกจากกายหยาบ แล้วก็มายืนอยู่ข้างๆร่างตัวท่านด้วยความรู้สึกที่มึนๆงงๆ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวว่าตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้ว สมมุติเอานะภาพสมมุติเอาเนาะ จากนั้นตัวท่านก็ได้เดินวนเวียนไปมาอยู่ภายใน โรงพยาบาลที่ท่านรักษาตัวอยู่ ไหนๆก็ดูดิ ท่านเป็นอะไร อ๋อ เมื่อวานก็อมบ๊วยเค็ม เมื่อวานโอนตินบ๊วยเค็ม วันนี้ พี่ติ๋มกำลังป้อนนม ให้ท่านรับทาน ทำไมต้องอิ่มอร่อยก่อนนะ คือแม่ก็สำลักแล้วก้มหน้านิ่งแพทย์นำตัวท่านเข้าห้อง ICU ให้แจ้งว่าคุณแม่จะอยู่ได้อีก30 นาที แต่เพราะไขมันไปอุดเส้นเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจแล้วคุณแม่ค่อยๆหมดลมหายใจไป ซึ่งในตอนนั้นกายละเอียดแม่ใหญ่ ของลูก ท่านจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวท่านเองกำลังฝันไป แต่ในขณะเดียวกันตัวท่านก็กลับรู้สึกว่า ตัวท่านกลับมีสติและรู้สึก เหมือนว่า กำลังตื่นอยู่ เช่นเดียวกัน คือรู้สึกว่าฝันไปแต่รู้สึกเอ๊ะเหมือนตอนกำลังตื่นอยู่ ตามทันไหมจ๊ะ คล้ายๆมีสติอย่างเงี้ย แต่เหตุนี้ยังทำให้ตัวท่านเกิดความรู้สึกสับสน และเกิดความลังเลสงสัยขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะนี่ตัวท่านกำลังฝันอยู่ หรือว่ากำลังตื่นอยู่กันแน่ ตามทันไหมจ๊ะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเมื่อกายละเอียด ของท่านได้เห็นว่า ตัวท่านเองสามารถเดินเหินได้อย่างคล่องแคล่วว้าว ท่านก็เกิดความรู้สึกอเลเต้ดีใจเป็นอย่างมากว่า ตัวท่านเองได้หายป่วยแล้ว นี่หลังจากดื่มนมนั่นนะ ที่ท่านรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเช่นนี้นั้นก็ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ตลอดระยะเวลา6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่ตัวท่านลื่นล้มกระดูก สะโพกหักตัวท่านก็ได้แต่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็ เดินไม่ได้เลย ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก ด้วยความที่กายละเอียดของ ท่านมีความผูกพันกับที่บ้าน ของตัวท่านเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านนึกถึงบ้าน ทันทีที่กายละเอียด แม่ใหญ่ นึกถึงบ้าน กายละเอียดท่านก็ได้แวบ กลับมาที่บ้านตัวท่านเองในทันที ก็เป็นภาพสมมุติเอาเนาะ เพราะว่า เวลามันกระทันหัน พอกายละเอียด แม่ใหญ่ของลูกได้กลับมาถึงที่บ้านของตัวท่านเองแล้ว แต่ก็ได้เข้าไปพูดคุยสื่อสารกับ ลูกๆของท่าน แต่ไม่ว่าตัวท่านจะพยายามพูดคุยหรือสื่อสารกับลูกๆท่านอย่างไรเนี่ย สมาชิกในครอบครัวอย่างไรก็ไม่มีใครรับรู้และรับทราบถึงการกลับมาของท่านได้เลย อีกทั้งตัวท่านก็ได้เห็นคนในบ้านกำลังจัดงานให้กับตัวท่านอยู่ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจและก็อาลัยรักอย่างสุดๆด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่เองจึงทำให้กายละเอียดของท่านรู้ตัวได้ทันทีว่าตอนนี้ตัวท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่ กายละเอียดท่านรู้สึกตัวว่าตัวท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านก็เกิดความรู้สึกเป็นห่วงลูกๆของท่าน โดยเฉพาะตัวลูกซึ่งเป็นลูกที่ท่านรักและห่วงใยมาก ขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ เมื่อตัวท่านรู้สึกเช่นนี้ตัวท่านจึงได้แวะเวียนไปหาลูกๆแต่ละคนด้วยความรักและเป็นห่วง โดยตัวท่านจะไปยืนอยู่ใกล้ๆและพยายามพูดปลอบโยน ลูกๆทุกคนเพื่อต้องการลูกๆทุกคนได้รู้ว่า ตัวท่านได้มาหาลูกๆของท่านด้วยรักและผูกพัน
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัยโปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ซึ่งกายละเอียดแม่ใหญ่ของลูกก็ได้ แวบไปแวบมาหาลูกๆของท่านเช่นนี้เนี่ย จนกระทั่งมาบุญที่ลูกๆของท่านสมาชิกในครอบครัวได้ทำ แล้วก็ที่ส่งไปให้ท่านมีโอกาสได้ช่องเข้าไปหล่อเลี้ยงใจของท่าน จึงส่งผลทำให้ตัวท่านสามารถปล่อยวางและคลายจากความเป็นห่วงกังวลลงไปได้ เมื่อใจของแม่ใหญ่ ลูกได้คลายจากความเป็นห่วงเป็นกังวลลงไปได้แล้วจึงส่งผลทำให้ บุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้เคยสั่งสมไว้ในสมัยตัวท่านยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุญที่ตัวท่านได้ทำตามประเพณีและบุญสงเคราะห์โลกเป็นต้น ในช่องตามมาส่งผล มากเข้ามากเข้า ก็ทำให้กายละเอียดของท่านมีความผ่องใสแล้วก็ สว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆ ทันทีที่บุญทุกๆบุญเข้ามาหล่อเลี้ยงใจท่าน อย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ทันใดนั้นเองกายละเอียดของท่านก็ได้แวบ ไปเกิดเป็นเทพธิดาคนธรรพ์ระดับทั่วไปอยู่ บนสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกาในทันที ตูจ้า หลังจากที่กายละเอียดของท่านได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาคนธรรพ์สุดสวยแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นกับทิพยสมบัติของตัวท่านเองอย่างสุดๆเพราะทิพยสมบัติต่างๆที่ตัวท่านได้เห็นนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ตัวท่าน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในเมืองมนุษย์ นี่เนาะ โดยเฉพาะทิพยวิมานท่านเทพธิดาคนธรรพ์หรือคุณแม่ทองสุขนั้น จะมีลักษณะเป็นวิมานไม้สีทองขนาดย่อมๆที่มีความสวยสดงดงามอย่างมาก อีกทั้งตัวท่านยังมีเหล่าบริวารเป็นทิพย์คอยปรนนิบัติ รับใช้อยู่จำนวนหนึ่งอีกด้วยนี่เนาะ ซึ่งท่านเทพธิดาคนธรรพ์ ก็ได้ฝากสารความรักและความคิดถึงมาถึงลูกๆของท่าน ในทำนองที่ว่า ขอบใจลูกๆทุกคนที่ได้ทำบุญและอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้กับท่าน ในตอนนี้ท่านมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะที่สวรรค์แห่งนี้มีแต่ความสะดวกสบายทุกๆอย่าง และท่านก็ได้เห็นผลแห่งบุญตาของตัวท่านเองแล้วว่า บุญมีจริง สวรรค์มีจริงและให้ผลมากมายจริงๆขอลูกๆทุกคนอย่าได้ประมาทให้ตั้งใจสั่งสมบุญกันมากๆและท่านก็อยากให้ลูกๆทุกคนรักใคร่กลมเกลียวและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่าต่างคนต่างอยู่ ขอให้ตัวลูกได้ช่วยทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกๆคนในครอบครัวด้วย และเมื่อทุกๆคนในครอบครัวได้ทำบุญทุกๆบุญแล้วก็ ขอที่ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้กับท่านอีกบ่อยๆ นี่ก็ เป็นข้อความที่ท่านฝากมาถึงลูกๆท่าน ในทำนองนี้นะจ๊ะ ส่วนว่าวิบากกรรมใดที่ทำให้ท่านต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจต่ออายุ 75 ปีนั้น เราก็คงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไป นี่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ Dhamma is good นี่เนาะ
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ทุกคน และความตาย แต่ ต่างคนต่างมาแล้วก็ต่างคนต่างไปนี่เนอะ ถ้าเจอกันในปรโลกนี่เนอะ สมมติว่าจากชั้น 4ชั้นดุสิตมาชั้นจตุมหาราชิกา จะเป็นยังไงนะ หรือจากชั้นจตุมหาราชิกาล่องไปทัวร์ ตรงนั้น จะได้หรือเปล่าเนาะ แล้วถ้าเจอกันได้เนี่ยแล้วจะเป็นยังไงนะ นี่นะ